สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีซีซั่นนัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลก่อนเปิดฤดูกาลนะครับในเกมแบบเป็นทางการโดยวันนี้ถือว่าปิดได้สวยงามเลยนะครับหลุยส์ ดิอาซยิงไปสองเป็นคนที่เด่นที่สุดแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลปิดพรีซีซั่นในการชนะเซบีย่าด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งไปในวันนี้นะครับในรายละเอียดเกมวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างเราไม่รอช้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์กองหลังสี่คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่จาเดลคอนซาแบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาร์แบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลางสองคน double pivot เป็นอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์จับคู่ไรอันกราเวนแบกส่วนกลางรุกเป็นโดมินิกโซบอสไลปีกซ้ายหลุยส์ดิอาร์ตปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเดียโกโชตานะครับเรียกได้ว่าผู้เล่นที่กลับมาจากศึกยูโรเนี่ยที่ได้กลับมาซ้อมอะไรกันบ้างแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ลงกันเต็มที่ทั่วหน้าเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในวันนี้โดยคนที่ไม่ได้ลงในชุด พวกดาวินกักโบอะไรเงี้ยนะครับชุดที่เป็นแบบกึ่งๆตัวจริงตัวสำรองเนี่ยก็จะไปเล่นในชุดเกมห้าทุ่มนะครับกับลาสพาลมาสที่จะไม่มีแฟนบอลในสนามนะครับเป็นการอุ่นแบบปิดแต่สามารถดูถ่ายทอดสดได้ทาง แอล เอฟ ซี ที วี นะครับสำหรับใครที่อยากรับชมก็จะเป็นแบบนั้นไปนะครับโดย ในมานั่งสำรองเนี่ยก็จะเป็นชุดแบบเด็กๆไปซะส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับบวกกับตัวซีเนียร์ที่อาจจะแบบก้ำกึ่งว่าปล่อยไหมอะไรเงี้ยอยู่ในสมานั่งของลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับส่วนเซบีย่าวันนี้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับเช่นมาผู้รักษาประตูนะครับโอยันนีแลนนะครับเป็นเกาะเป็นประตูชาวนอร์เวย์ส่วนกองหลังสี่คนมีรามอนมาร์ติเนสนะครับดาวรุ่งจับคู่กับตองกี้เนียนซูนะครับแบ็กซ้ายอาเดรียเปโดซาแบ็กขวาดาริโอเบนาวิเดสกองกลางสามคนลูเซียนากามี่อากาเม่นะครับเดินตรงกลางขนาบข้างด้วยซาอูยินเกสแล้วก็ อัลเบโตกอยาโดนะครับส่วนสาม สามประสานในเกมรุกมี ปีกซ้ายนะครับเป็นสตานิสอีดุมโบนะครับปีกขวาเป็นซูโซเคซุสเฟอร์นันเดเซสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเคลิชีอีเฮียนาโชนะครับโดยการคุมทีมเนี่ยเป็นของกาเซียพิเมนต้านะครับที่เพิ่งดึงมาจากลาสชอมัสสำหรับเซบีย่าในปีนี้นะครับโดยในรูปเกมวันนี้นะครับก็ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็จะได้น้ำได้เนื้อตามสูตรเลยนะครับในเกมอุ่นเครื่องแบบนี้โดย ถือว่าเปิดฤดูกาลเนี่ยก็จะเป็นในสัปดาห์หน้าทั้งคู่เลยนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิก้าโดยในแง่ความพร้อมเนี่ยต้องบอกเลยว่าจากครึ่งแรกที่ออกมาเนี่ยเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่านะครับโดยในช่วงต้นเกมประมาณครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเนี่ยผมว่าตอนแรกเนี่ยยังดูค่อนข้างสูสีกันอยู่นะครับในรูปเกมเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะครองบอลบุกใส่ทางเซบีย่าเป็นหลักนะครับแต่ยังดูไม่ได้แบบว่า แบบขึงขนาดนั้นนะครับโดยจะมาเรื่อยๆนะครับเนิบๆโดยเซบีย่าก็ยังคงเล่นเกมรัดกุมได้ดีนะครับตามสไตล์ที่กาเซียพิเมนต้าเนี่ยตอนที่คุมลาสทอมัสเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครไม่เคยได้ดูนะครับผมพอได้มีโอกาสได้ดูอยู่บ้างในปีที่แล้วนะครับก็คือจะเป็นบอลที่ค่อนข้างรัดกุมแล้วก็เน้นผลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับกับการที่ลาสทอมัสขึ้นมาเป็นน้องใหม่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่รอดกลางตารางได้สบายๆก็จะเป็นแบบ บอลตึงๆอย่างเงี้ยนะครับเล่นได้ดีเลยก็ดูจะมีรูปทรงแบบนั้นออกมาชัดเจนเลยนะครับแม้ว่าเซบีย่าเนี่ยจะเป็นทีมที่เหมือนกับประกอบร่างใหม่นะครับตัวผู้เล่นเนี่ยก็ปีนี้เสริมมาค่อนข้างเยอะเลยก็ยังดูไม่ค่อยมีความลงตัวสักเท่าไหร่แต่ช่วงต้นน่ะประมาณครึ่งชั่วโมงแรกสู้ได้ดีเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรุกก็จะโดดเด่นทางปีกสองข้างนะครับซาร่าแล้วก็ดีอาร์ตเนี่ยจะเวียนกันมาได้เรื่อยๆนะครับใช้เป็นความสามารถเลี้ยงกินตัวมาแต่การเล่นเชื่อมกันเนี่ยยังดูจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับโจต้าเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมอยู่นะครับที่แบบเห็นได้ชัดๆคนเดียวเลยแต่ที่เหลือเนี่ยยังดูจะไม่ค่อยติด ต่อติดกันสักเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาเป็นเกมแรกในการที่ฟูลขนาดนี้นะครับ โดยจังหวะที่น่ากลัวในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเนี่ยมีนาทีสิบห้านะครับที่ต้องบอกว่าความจริงเซบีย่าควรได้ประตูนำไปก่อนด้วยนะครับจากจังหวะที่จาเดควันซ่านะครับถือว่าไปพยายามบิวอัพกันแล้วก็ไปพลาดจ่ายให้กับ ทางผู้เล่นเซบีย่าในฉกไปได้นะครับเป็นสตานิสไอดุมโบนะครับปีกชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลุดไปนะครับจ่อๆแล้วแต่กลายเป็นว่ายิงจังหวะสุดท้ายเนี่ยไม่ดีแล้วบอลปลิ้นออกเลยไปไกลเลยนะครับถือว่าตรงนี้โอกาสทองของทางทีมเยือนในวันนี้เลยนะครับแล้วพอลูกนี้ไม่ได้เนี่ยทำให้เกมเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบตึงๆแล้วลิเวอร์พูลบุกต่อไปนะครับ โดย เล่นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากผ่านประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มเป็นเกมของลิเวอร์พูลค่อนข้างดีขึ้นนะครับชัดเจนแล้วสิ่งที่ลิเวอร์พูลเริ่มเตือนมาเรื่อยๆในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นก็คือจังหวะลูกนิ่งฟรีคิกเตะมุมเนี่ยถือว่ามาเตือนเป็นระยะระยะเลยนะครับได้เปิดเยอะเลยจนในที่สุดในลูกแรกก็มาปลดล็อกได้จากจังหวะที่เกี่ยวเนื่องกับการเล่นลูกนิ่งเนี่ยแหละครับนาทีที่สามสิบ เป็นจังหวะฟรีคิกนะครับคอสตาซิมิคาสโยนเข้าไปจากทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วเซบีย่าเนี่ยโขกสกัดเคลียร์กันออกมาไม่ขาดนะครับทำให้จังหวะบอลสองเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลที่เก็บได้นะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นซาร่าพักให้อาโนได้ตั้งป้อมเปิดนะครับแล้วเป็นเดียโกโชต้าลูกนี้เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษได้ถูกที่เลยนะครับแล้วแล้วต้องบอกว่ายิงลูกนี้นะครับใช้เทคนิคได้ดีมากเพราะว่าไม่จับเลยเป็นการวอลเล่แบบงามหยดเลยนะครับสวยงามมากๆลูกนี้ทำให้ยิงตรงตะข่ายไปแล้วลิเวอร์พูลก็ออกนำได้สำเร็จหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่างดงามเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เหมือนกับเริ่มพับสนามแล้วนะครับเซบีย่าก็ดูจะเริ่มมีอาการแกว่งให้เห็นนะครับแล้วหลังนั้นเนี่ยนะครับคือเริ่มไหลนะครับสกอร์ของลิเวอร์พูลเริ่มมาแล้ว ก็จะมีจังหวะซาร่านะครับหลุดมายิงแต่ก็ยังดีที่ตองกิเนียนซูเนี่ยถือว่าเป็นกองหลังที่เล่นดีมากในครึ่งแรกครับของเซบีย่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็สกัดแบกไว้หลายที่ละตรงนี้ก็ยังแบกไว้ได้อยู่นะครับนาทีสามสิบเจ็ดจากเส้นเลยในจังหวะตรงนี้นะครับก็เริ่ม แบบฉีกส่งสัญญาณมานะครับลิเวอร์พูลว่าจะเป็นแบบฉีกหนีไปเป็นสองประตูอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดก็เซบีย่าไม่ไหวนะครับหลังนั้นสองนาทีเนี่ยก็เสียประตูที่สองจนได้นะครับจากจังหวะ นาทีสามสิบเก้านะครับ อาริสันเบเกอร์ถือว่าเตะบอลยาวจากแดนนวยขึ้นมานะครับแล้ว โชต้าเนี่ยถือว่าพักบอลได้ในจังหวะนี้แล้วก็เอามาจ่ายต่อให้กับลุยดิอาร์สนะครับที่ได้ยิงตรงนี้เข้าไปก็เนี่ยลูก สองศูนย์ นะครับแล้วหลังนั้นก็จบครึ่งแรกแล้วพูลก็มาฉีกได้ สามศูนย์ นะครับจากจังหวะที่เหมือนกับรีรันลูกสองเลยก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะจากหน้าบ้านอีกแล้วอลิสันเบเกอร์นะครับสาดยาวมาอีกครั้งคราวนี้คนพักบอลเนี่ยเป็นซาร่านะครับ พักให้กับทางโซบอสไลน์นะครับคราวนี้วิ่ง sprint ยาวๆแล้วตีคู่กับหลุยส์ดีอาร์นะครับโดยพอได้จังหวะดีแล้วเนี่ยโซบอสไลน์ก็ไหลมาให้กับหลุยส์ดีอาร์ได้แปะเข้าไปนะครับก็เป็น สามศูนย์ แล้วก็จบครึ่งแรกไปแบบ สกอร์ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลสามประตูต่อศูนย์ก็เกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งเซบีย่าเนี่ยมีการเปลี่ยนในช่วงพักครึ่งเนี่ยถือว่า เก้า คนเลยนะครับ ชุดในช่วงครึ่งหลังของเซบีย่าเนี่ยก็จะมีระบบเดิมนะครับระบบยังคงเดิม สี่ สาม สาม ประตูเนี่ยเปลี่ยนเป็นอัลเบโต ฟอเรสนะครับส่วนข้างหลังสี่คนเนี่ยยืนพื้นแค่ รามอน มาร์ติเนสกองหลังดาวรุ่งไว้แค่รายเดียวนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยตัวคู่ลงมาเนี่ยเป็นเนมันยากุยเดลนะครับเบอร์หกเล่นเซนเตอร์คู่ด้วยแล้วทางซ้ายเป็นกอนซาโลมอนเทียลทางขวาเป็น โจเซ่คาโมนานะครับส่วนกองกลางสามคนเนี่ยจะมีชิบิรุโซนะครับยืนตรงกลางแล้วก็ขนาบข้างด้วย ซาอูนิเกสนะครับแล้วก็จะมี พาโบริเวรานะครับเป็นดาวรุ่งที่ได้โอกาสลงมาส่วนในสามประสานเกมรุกเนี่ยก็เปลี่ยนหมดเช่นกันนะครับมีโดเดลูกิบากิโยเล่นปีกขวาทางซ้ายใช้เป็นเอยูเก้นะครับเป็นปีกที่เพิ่งซื้อมาใหม่ปีนี้ส่วนข้างหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นคิรัตปีเก้นะครับที่เพิ่งดึงมาจากราซิ่งซันตันแดก็ถือว่าเปลี่ยนแบบ แทบเหลือแทบไม่เหลือใครเลยก็ว่าได้นะครับเซบีย่าในช่วงครึ่งเวลาหลังส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงยึดชุดเดิมอยู่นะครับโดยคิดว่าจะให้เล่นให้ต่อเนื่องแล้วก็เอา game time ให้มากที่สุดก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับในแง่ของความพร้อม โดยเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า สภาพอะไรต่างๆเนี่ยรูปเกมความเข้มข้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า drop ลงจากครึ่งแรกไปนะครับด้วยความที่เซบีย่าเนี่ยผู้เล่นก็ด้อยคุณภาพลงไปด้วยนะครับแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็ดูจะเหมือนกับเลือกสไตล์การเล่นได้นะครับไม่ต้องเร่งอะไรมากก็เนิบๆไปนะครับเรื่อยๆโดยพอเล่นไปได้สักชั่วโมงนึงเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีการเปลี่ยนตัวชุดแรกของพวกเขานะครับส่งทาง ประตูมือสองนะครับอย่างยารอสในมานั่งวันนี้ลงมาแทนอลิสันเบเกอร์นะครับไปพักแล้วก็จะมี กอง กองกลางดาวรุ่งนะครับเป็นเทรนายโยนี่นะครับที่ถือว่าได้รับโอกาสใน pre-season เรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยลงมาแทนลุยดิอาร์ตเล่นทางปีกซ้ายไปเลยนะครับก็จะเป็นชุดแรกที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนลงมาโดยหลังจากเปลี่ยนชุดนี้ไปแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็มาโดนตีไข่แตกจนได้นะครับจากเกมที่ดูจะเหนื่อยกันไปสักพักหนึ่งนะครับ จากจังหวะที่เป็นคิรัตปีเก้นะครับของเซบีย่าเนี่ยเลี้ยงผ่านทางฝั่งแบ็คขวานะครับตรงนี้ต้องบอกว่าอาจจะไปแบบเหม่อกันหน่อยๆนิดนึงทางฝั่งเทรนต์อาโนแล้วก็ทางควันซ่านะครับตรงนี้ก็เลยเสียประตูกันไปนะครับโดนปีเก้ล่างมาปั่นโค้งยารอสก็หมดสิทธิ์เซฟลูกนี้ไปนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ดูจะกลับมาตื่นขึ้นอีกทีนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นแค่นาทีเดียวเนี่ยลิเวอร์พูลก็มายิงเป็น สี่หนึ่ง เลยนะครับจากทางเทรนายโยนี่นะครับที่ ได้วอลเล่นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เซบีย่าสกัดบอลจากลูกเปิดเข้าไปของซิมิคาร์เนี่ยไม่ขาดนะครับแล้วบอลสองลิเวอร์พูลเก็บได้เยอะมากวันนี้แล้วลูกเนี้ยเป็นอีกหนึ่งในจังหวะนั้นที่ลิเวอร์พูลได้ประตูไปนะครับนายโยนี่ก็วอลเล่สวยถือว่าอาจจะไม่แพ้โชต้าเลยก็ได้นะครับในมุมของผมในลูกนี้นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับลิเวอร์พูลบางส่วนนะครับถอดอีกประมาณ สามสี่ คนนะครับ ประมาณนาทีเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็จะมีทางสเตฟานไบเซติชนะครับไทเลอร์มอร์ตันมีโจโกเมสนะครับอ่าแล้วก็ลูคัสสตีเฟนสันนะครับแทนเทรนต์อาโน มีเฟอร์กิลฟันไดออกนะครับมีกราเวนแบกแม็กลิสเตอร์อะไรเงี้ยอ่ะก็พักกันไปนะครับโดยในช่วงท้ายเนี่ยก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับและจนจนแล้วจนรอดก็จบที่สกอร์นี้เลยนะครับลิเวอร์พูลปิดพรีซีซั่นด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ สรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับก็เอาเป็นฝั่งทางเซบีย่าก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเกมในวันนี้เนี่ยทางพวกเขาเนี่ยก็ จะเปิดลาลิก้าเนี่ยในฤดูกาลหน้าเหมือนกับพรีเมียร์ลีกเลยนะครับแต่ความพร้อมเนี่ยก็ยังดูจะ ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นักนะครับกับการที่ปรับเปลี่ยนทีมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเป็นทีมที่ต้องบอกเลยว่าประกอบร่างใหม่ค่อนข้างจะชัดเลยนะครับในปีนี้สำหรับทีมจากสเปนทีมนี้นะครับโดยผมว่า ในฤดูกาลจริงเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับกว่าจะเข้าที่เข้าทางกันหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็บริหารงานกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สักเท่าไหร่นักนะครับเปลี่ยนโค้ชกันเป็นว่าเล่นเลยประมาณ สามสี่ รอบนะครับจาก กิเก้เซเตียนนะครับเป็น กิเก้เป็นเดียโก้ลองโซ่ก่อนแล้วก็มาเป็นกิเก้ซันเชสฟอเรสนะครับก็หลังนั้นเนี่ยก็เพิ่งมาเปลี่ยนปีนี้อีกรอบนึงก็เป็นกาเซียพิเมนต้านะครับซึ่งก็ต้องถ้าถามว่าระบบตัวนี้มีแง่บวกไหมก็มีนะครับในประมาณครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยผมว่าเป็นทรงบอลแบบที่เคยเห็นลาสพาลมาสเล่นเลยก็คือรัดกลุ่มได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วการ pressing อะไรแดนบนเนี่ยถือว่ากดลิเวอร์พูลได้ดีด้วยนะครับในช่วงต้นเกมแต่พอหลังเสียประตูไปแล้วเนี่ยหลังนั้นเนี่ยคือเหมือนกับจะยังต้องหาจังหวะอาศัย game time ที่ต้องการความเข้าใจกันมากกว่านี้ของผู้เล่นเซบีย่ากันต่อไปนะครับก็ดูจะต้องหาแบบแกนอะไรกันอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ เกมลีกเนี่ยจะเปิดสัปดาห์หน้าแล้วเทียบความพร้อมกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือยังดูต่างกันแบบสิ้นเชิงเหมือนกันพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าแบบสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยผมยังดูไม่ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าแบบเขาเล่นเปลี่ยนยกชุดเลยทั้งสองครึ่งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า มาดูกันต่อไปนะครับว่าเซบีย่าในปีนี้จะกลับมาดีขึ้นจะจะต้องไปหนีตกชั้นเหมือนปีที่แล้วอีกไหมนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับเซบีย่าคร่าวๆเป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับในพรีซีซั่นหลังที่เปิดเกมอุ่นพรีซีซั่นปิดแพ้เพรสตันนอร์ทเอ็นไปเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถือว่าฟอร์มสวยเลยนะครับชนะมาทุกเกมก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับวิธีการระบบต่างๆของอาร์เนอร์สล็อตเราพอจะจินตนาการภาพออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือระบบคร่าวๆเนี่ยเป็นประมาณ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแบบพื้นฐานไปก่อนนะครับแล้วจะเป็นปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆในเกมก็ว่ากันไปนะครับโดยตอนนี้ใน part สิบเอ็ดตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่มีใครเจ็บใครป่วยอะไรก็มีโอกาสที่จะเป็นชุดนี้เลยนะครับในช่วงครึ่งแรกนะที่จะออกสตาร์ทในการเจอกับอิปสวิชในการไปเยือนสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับโดยในฟอร์มนี้เนี่ยผมว่าเกมรุกเนี่ยก็ดีกันต่อเนื่องเลยนะครับซาร่าเนี่ยวันนี้อาจจะไม่มีประตูก็จริงนะครับแต่ผมว่าส่วนร่วมกับเกมเนี่ยดีมากนะครับเป็นตัวพักบอลอะไรเงี้ยก็คอยปั้นเพื่อนไม่ฝืนยิงเองอะไรนะผมว่า work เลยส่วนทางโชต้าเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมต่อเนื่องกับ pre-season ก่อนหน้านี้ที่พอเขาได้รับโอกาสเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ปักแล้วก็ดูไว้ใจได้เลยสำหรับลิเวอร์พูลตลอดมานะครับก็คิดว่าจะเบียดลงก่อนดาวินนะครับณชั่วโมงนี้นะครับจากความพร้อมอะไรต่างๆนะครับ ส่วนทางหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยก็วันนี้กลับมาเป็นเกมแรกนะครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนเลยจัดไปสองเม็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะปาดเปรียวเลยนะครับกลับมาจากศึกโคปาอเมริกาไม่ต้องปรับพักพักมาก็น่าจะได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนที่เกมรุกก็ถือว่าหายห่วงเลยสวอตไลน์เบอร์สิบถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเช่นกันนะครับ ส่วน ใน part เกมรับกันบ้างนะครับกองหลังแล้วก็กองกลางวันนี้ถือว่ายังดูจะถ้าถามว่าตรงไหนที่ลิเวอร์พูลไม่ perfect นะเวลานี้ผมว่าก็จะเป็นตรงกลางเนี่ยนะครับที่ดูในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกนะอย่างที่บอกไปในรูปเกมเลยว่าดูจะยังไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่แล้วดูจะมีปัญหาในการแกะ press ด้วยนะครับในการที่จะเหมือนกับบิวอัพขึ้นมานะครับ โอ้โหนี่นะเบอร์หก หลังที่ลองมาหลายเกมนะครับ ก็จะมีกราเวนแบกแม็กอลิสเตอร์มีซูบอสไลน์เลยนะมาเวียนกันยืนนะครับวันนี้ให้แม็กอลิสเตอร์กับกราเวนแบกยืนคู่กันดูก็ถือว่าการพลิกบอลไปด้านหน้ายังคงจะทำได้ยากอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้มีตัวแบบที่คุมจังหวะอะไรจริงๆนะครับอย่างแม็กอลิสเตอร์เนี่ย ก็เล่นได้จริงนะครับแต่ก็ ถ้าถามว่ากับ part การตัดเกมเนี่ยก็จะไม่ใช่แบบงานถนัดอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นนะครับส่วนกราเวนแบกเนี่ยจะขึ้นบอลได้ค่อนข้างยากนะครับคือเขาจะเป็นคนที่พลิกบอลได้ดีจริงแต่มันก็จะค่อนข้างเสี่ยงนะครับทำให้เขาเนี่ยอาจจะต้องแบบเลือกเล่นจังหวะเยอะหน่อยในบางทีนะครับก็เลยอาจจะดูยังไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่ถ้าสมมติแบบได้แบบซูมิเมนดี้อะไรเงี้ยอ่ะที่มันเป็นตามข่าวมาแล้วสมมติมายืนคู่กับเวนแบกเนี่ยผมว่าอาจจะ work ก็เป็นได้นะครับหรือว่า แบบซูมิเมนดี้นะยืนคู่ใครก็แล้วแต่นะครับผมว่าจะ work เลยก็ถ้าสมมติได้ตรงนี้ผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะติดลมบนได้เลยในปีนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ตรงนี้ผมว่าในเกมที่เจอการกดดันสูงๆกับทีมที่ระดับสูงๆเนี่ยผมว่าอาจจะพอมีปัญหาให้เห็นได้อยู่บ้างนะครับสำหรับพื้นที่ตรงจุดนี้ส่วนเซนเตอร์สี่คนวันนี้เนี่ยก็ ยังค่อนข้างโอเคนะครับมีฟานไดกลับมาเนี่ยวันนี้ถือว่ายังคงมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมนะครับมีฟานไดก็อุ่นใจไปได้เปลาะหนึ่งเลย ส่วนอาโนกับซิมิคาร์ตัวนี้ในบทบาทการเติมเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นเขาเติมสูงสักเท่าไหร่นักนะครับทั้งสองข้างเลยอาโนเนี่ยบทบาทก็จะเป็นสไตล์ invert เข้ามาตรงกลางซะมากกว่าด้วยนะครับในการเล่นเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นแบบ สไตล์เหมือนกับ ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับที่ตอนเทรนด์แบ็คคุมยังไม่มาเนี่ยจะเป็นเติมสุดเส้นอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยวันนี้จะเป็นสปามประมาณนี้ไปนะครับส่วนอย่างกองหลังจาเรลคอนซ่านะครับก็มีจังหวะที่เกือบโดนไปตั้งแต่ต้นเกมนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็ปีนี้น่าจะแย่งกับแหน่งกับโกนาเต้ได้สนุกเลยนะครับก็ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนใน part ตัวสำรองที่ลงมานะครับก็จะมีเทรนายโดนี่เนี่ยที่น่าสนใจหน่อยนะครับที่ลงมาแล้วสร้างผลงานได้ดีผมว่าปีนี้นะจะเป็นตัวที่ขึ้นมาสอดแทรกเป็นดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่ได้รับโอกาสแน่ๆนะครับนะถ้าสมมติปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมีฮาวิเอเลียตนะครับที่ขึ้นมาได้ปีก่อนหน้านู้นก็จะมีสเตฟานไบสติดที่คล็อปก็ดันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับปีนี้ก็จะเป็นปีของเทร เนโยนี่นี่แหละครับที่ผมว่า ขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสได้สอดแทรกจริงๆจังหนึ่งคนแน่ๆนะครับในปีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับภาพรวมของลิเวอร์พูลทั้งหมดโดยอ่ะผมแถมสักหน่อยแล้วกันนะครับในชุดอุ่นเครื่องถ้าใครจะไปดูกันต่อนะครับในเกมประมาณห้าทุ่มนะครับกับลาสพาลมาสก็ดู แอล เอฟ ซี ที วี Go เนี่ยต่อได้นะครับก็จะคิดว่าชุดสำรองเนี่ยก็จะน่าจะมีประตูเนี่ยเป็นประมาณเคเลเฮอร์นะครับอ่ะหลังสี่คนก็อาจจะมีโกเมสเนี่ยวันนี้ลงในช่วงเกมนี้สิบห้าทีจริงแต่อาจจะไปต่อเกมนู้นก็ได้กู้โกนาเต้อะไรเงี้ยนะครับซ้ายก็โรเบอร์สันขวาแบดลี่กลางก็น่าจะเป็นเอนโดนะครับเคอร์ติสโจนยืน double pivot คู่กันแล้วก็จะมีเอเลียตเป็นเบอร์สิบซ้ายก็น่าจะกักโปขวาเบนโดกหน้าเป้าก็ดาวินนูนเยสนะครับสำหรับใครที่อยากดูฟอร์มชุดสองเนี่ยก็เดี๋ยวต่อกันได้นะครับสำหรับผมเนี่ยขอขอพอไว้ที่คู่นี้พอนะครับในวันนี้ก็เป็นคู่เดียวเป็นชุดใหญ่เลยดีกว่านะครับจะได้ตามแบบชุดที่ได้น้ำได้เนื้อไปเลยในการเปิดฤดูกาลนะครับก็สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับก็ขอจบคลิปเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบาบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ